เป็นหยังเจ้าบ่ฟังกันแน่ บอกแล้วว่าบอลน้อยแต่ว่าคัด 100% เหมือนเดิมนะครับเมื่อวานผลงาน3ตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้ก็ไม่มีตัวไหนที่ทำให้ผิดหวัง มีอะไรกันบ้างนี่ก็ไปย้อนดูคลิปเมื่อวานนี้ได้นะครับทุกคนและสำหรับใครที่อยู่ในครอบครัวก็ต้องแสดงความดีใจด้วยแล้วกันนะครับเมื่อวานในเรื่องของตัวเน้น บวกพ่วงกับชุดโครงการนะครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังใครที่อยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่องเนี่ยก็ตามมาเจอกันได้ในครอบครัวนะครับก็ง่ายๆเลยทางเข้าจะอยู่ที่ใต้โปรไฟล์ อ่านรายละเอียดสักนิดนะครับทุกคน วันนี้เนี่ยก็มีบอลน่าเชียร์มาฝากทุกคน3คู่นะครับ คู่แรกเนี่ยเป็นการพบกันระหว่างโคชเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเจอกับอาร์เซนอล U21 นะครับรายการนี้เนี่ยเป็นรายการ EFL Trophy นะครับทุกคน ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้โคเชสเตอร์เองนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่คนละดิวิชั่นกับอาร์เซนอล U21 แต่ว่าผลงานณเวลานี้ค่อนข้างที่จะย่ำแย่นะครับรูปทรงบอลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่วันนี้อาจจะได้เปรียบที่เล่นในบ้านก็จริงนะครับแต่ทางฝั่งของอาร์เซนอล U21 นี้ จุดเด่นของพวกเขาคือรูปเกมที่กัดไม่ปล่อยนะครับทุกคนวันนี้ในเรื่องของกำแพงเนี่ยเอ็นเอียงไม่ให้ทางฝั่งของโคเชสเตอร์เป็นฝ่ายเปิดมาต่อนะครับแต่ผมมองว่าอาร์เซนอล U21 ชุดนี้เนี่ยไม่แพ้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขอให้มองไปที่อาร์เซนอล U21 ได้เลยสำหรับคู่ที่2นะครับที่จะนำมาฝากทุกคนก็เป็นการพบกันระหว่างบาโวพบกับแอสตันวิลล่า U21 นะครับบาโวเองถึงแม้จะอยู่คนละดิวิชั่นกับแอสตันวิลล่า U21 ก็ตามนะครับแต่ผลงานของพวกเขาณเวลานี้เนี่ยก็รุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะครับเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ผลิตสกอร์ได้เยอะและก็เสียประตูเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะง่ายส่วนแอสตันวิลล่า U21 เองนะครับในเรื่องของเกมรับนี่ก็ยังระหลวมอยู่เหมือนเดิมนะครับเสียประตูค่อนข้างง่ายแล้ววันนี้เนี่ยรับบทออกไปเยือนด้วยนะครับต่างฝ่ายต่างพร้อมที่จะเสียประตูให้กันและกันนะครับคู่นี้ในเรื่องของกำแพงที่เปิดออกมาก็ดูไม่น่าสนใจเอาซะเลยนะครับวันนี้นะครับจะขอเชียร์ให้ทั้ง2ทีมนี้เนี่ยผลิตสกอร์ใส่กันให้เยอะๆดีกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยให้มองไปที่บนเต็มเวลาได้เลยนะครับทุกคนการันตี3เมล็ดมีอย่างแน่นอน สำหรับคู่ที่3ที่จะหยิบยกมาฝากทุกคนนะครับก็เป็นการพบกันระหว่างฮาโรเกตทาวพบกับแบ็คพูลนะครับฮาโรเกตทาวเองผลงานของพวกเขาณเวลานี้เนี่ยย่ำแย่สักหน่อยนะครับทุกคนล่าสุดเนี่ยขยับไปอยู่อันดับที่20ของตารางแล้วส่วนทางฝั่งของแบ็คพูลนะครับในรายการนี้ไม่ว่าจะงานหนักงานเบางานหินนะครับพวกเขาชนมาหมดแล้วไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรในเรื่องของกำแพงและกระแสที่เปิดออกมาณเวลานี้นะครับก็ดูสวยสดงดงามแบ็คพูลออกไปเยือนวันนี้เก็บชัยได้อย่างแน่นอนการันตีมีอย่างน้อย2เมล็ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอให้มองไปที่แบ็คพูลได้เลยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ